สโนไวท์
ว่ายังไงที่ดำดง
ข้าพเจ้า มีแอปเปิล
Apple
แอปเปิล
Apple
ได้ยินว่า
มันได้กินแอปเปิล
ฮะ
มันได้กินแอปเปิลไปเมื่อกี้
โถสโนไวท์
สโน
ทำไม เจ้าถึงได้เป็นเช่นนี้ อย่ากันนั้นเลย
ของงง
ขอบคุณค่ะ
แล้วไม่หนูเป็นเอามาให้เนี่ย
โอ้หนูหนูอัญเชิญเองเลยเหรอลูก
ใช่
ขอบคุณนะคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นเกียรติจริงๆขอบคุณค่ะลูก
สโนไวท์ภาคพิสดาร
สโนไวท์ปากอื้ออือ
เสียงใครมาเป็นก็เสด็จพ่อเสด็จแม่ ไปดูสิล่ะลูก
รบกวนยี่หวาทีลูก
ข้าพเจ้าต้องการให้อึ่งไข่ออกมาต้อนรับเราเดี๋ยวนี้
เสียงใครกันนะ ไฮสวัสดีดำดง
มึงไปซะไกลๆกูเลยนะนะถีบกระเด็นด้วย
เอาละครับ
ทำไมถึงพูดกับสโนไวท์ไม่พอแบบนี้
พูดให้มันรู้เรื่อง
มาทำอะไรจ้า
โอ้นี่มันสโนไวท์นี่น่ะนะ
ขอบใจจ้าที่มองออก
สโนไวท์ป้ากินหมูสามชั้นเข้าไปเยอะหรือ
ว้าว ปากดีจัง
หนาไม่แต่มีเนื้อมีหนังหนาสี่เหลี่ยมขึ้นเยอะเลยเนาะ
มาทำไมล่ะจ๊ะ
สโนไวท์
ว่ายังไงที่ดำดง
ข้าพเจ้า มีแอปเปิล
Apple
แอปเปิล
Apple
มาให้เจ้า
ขอบใจจ้า
สนใจหรือไม่
สนใจสิจ้า
กินซะเถอะ
จะมาทำอะไรหรือ
เรื่องของกู
อ้าว ดำดงเธอกวนตีนสโนไวท์เหรอ
ฉันเก็บแอปเปิลไว้กินเถอะ
ได้ เดี๋ยวเราไปกินข้างใน
มึงว่า มึงว่าเองอายุเท่าไหร่กัน มันเรียกสามแล้วเด็กมึงจะมาเล่นเออเออกูบอกแล้วมึงไปให้โจทย์มันเว้ย
สาม เรากินแอปเปิลดีกว่า
แอปเปิล
ได้ยินว่า
มันได้กินแอปเปิล
ฮะ
มันได้กินแอปเปิลไปเมื่อกี้
โถสโนไวท์
สโน
ทำไม เจ้าถึงได้เป็นเช่นนี้ อย่ากันนั้นเลย เอ้ย ตายซ้ำสองไปเลยสโนไวท์
ไอ้นั่น เจ้าชายบ้านมึงมาต่อใจหน้าสโนไวท์เหรอ
เจ้าชายห่าอะไรแต่งตัวสกปรกกูอะ
เขามีแต่จุ่มพิษ
ฮะ
เขามีแต่จุ่มพิษ
ก็เนี่ยปากก็ ปากเธอเจอปากตูดไปเลยไป
เจ้าชายผ้าสกปรก
ไม่โดนเส้นไม่โดนเส้น
แม่ง ใครสอนมึงนี่อีนี่ใช่ไหมนี่
ฮะ ไม่ใช่ใครสอน
กูยังไม่ได้บอกอะไรมันเลยกู กูชอบโดนใส่กูโต๊ะใส่หนา กูยังชอบเลยมุกกี้นี่กูซื้อเด้อ
ไม่น่ากินเลย
เออไปเดี๋ยวงานหน้าเรียกให้ใหม่โป้ให้
เป็นอย่างไรบ้างมัสวิน
ฟันมัน
พระเจ้าค่ะ
จุกตูด
อีบ้า
โอ้
ลูกมีความสุขดีหรือไม่
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
ประพาสป่าครั้งนี้มีความสุขเสียจนลืมอะไรบางอย่าง
สิ่งใดพระเจ้าค่ะ
มีหญิงสาวที่น่าสงสารเขาเดินทางมาตามหาคนรัก เขาบอกว่าคนรักเขาชื่อมัสวิน อะ
ดำดง
ไม่ทันได้เจรจาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ใช่เจ้าชายเขา มึงนะของกู
ใจคอมันกะจะตดใส่หน้าเขาเลยเนี่ย
ไม่ได้มาเฉย
เอาเอาสิตบใส่หน้ามันสิ
เนี่ยเนี่ย ตามพระองค์แย่แน่ไหมพระองค์ช่วยจุ่มพิษ
จุ่มพิษ
จุ่มจุ่มพิษ หน่อย
จุ่มไม่ใช่จุ่ม
เนี่ยจุ่มจุ่มพิษ องค์ไหมล่ะ จุ่มพิษหน่อย
เกรงว่าจะไม่ได้คุยนะเนี่ยถ้าไม่ฟื้น
อ่าถ้าเกิดพระองค์ไม่ช่วยทีนี้ลิเกเล่นต่อไม่ได้เลยนะ
เออ
พระองค์รีบช่วยเถอะพี่ค่ะ
ไม่ฟื้นจริงด้วย
เอาเอาละทีนี้ยาวเลยเอา เอา
ตั้งตั้ง
แล้วกูพูดอยู่เนี่ย
อย่างนี้
เอ้ยเอ้ย
องค์อาจจะ
โอ้ยกูเขินเลย
แหม